จะพูดจบไหมวันนี้
I just like a high high like that.
Oh, ping pong ball.
ไม่ใช่ปิงปองนั่นมันปิง Look like you like ping pong show ฮะ เป็นเอามาก เป็นเอามาก อาการหนัก
Oh God.
ว่า
Oh God, they have plants outside. Oh God. Oh God.
ให้แม่อยู่นะแล้วแล้วแม่ตาย Penguin. How well have we get go to Burstfoot and
Trader Joe's.
and Target.
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ One Day with Famguin เด้อวันนี้ไม่ได้มีplan อะไรแค่จะซื้อของเข้าบ้าน เพราะว่าในอาทิตย์หน้า เราจะไม่มีรถใช้ เพราะว่ารถที่เราใช้อยู่นี่ที่ทุกคนเห็นกัน ก็คือเป็นรถเช่านะคะ ก็คือจะต้อง return รถคืนในวัน
What is that over there?
พรุ่งนี้
Oh, sorry.
ก็คือเราจะต้องคืนรถในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นอาทิตย์หน้าเราก็กะว่าเราจะไม่เช่ารถกัน ก็จะไม่มีรถใช้เราก็จะได้ไม่ซื้อของ
แม่ วันไหนเราไปเครื่องบิน
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะไปเครื่องบินวันไหน
เราไปเครื่องบินสองชั่วโมง
อยากได้เครื่องบินอีกแล้ว ออกไปเครื่องบินสองชั่วโมงโอเค
Yeah, airplane two hours, yeah.
โอเค เราจะพูดจบไปได้วันนี้ก็คือด้วยความที่เป็น
เราเอาเครื่องเฮลิคอปเตอร์สามชั่วโมง
ออกเฮลิคอปเตอร์สามชั่วโมงโอเคสามชั่วโมงก็คือความเป็นคนรวยแบบความรวยแบบสร้างภาพ
And then helicopter three hours.
ความรวยแบบเจเปกอะเนาะ
Meja, and then uh, um, rocket, Sishamoon.
สี่ชั่วโมงจะพูดจบไหมวันนี้
I just like a high high like that. Like a hotel. See the the yellow one.
Yeah, the yellow.
That is a hotel.
Yeah, yeah, actually that's a hotel.
<laughs>
ด้วยความที่พวกเราเป็นคนรวยแบบสร้างภาพคนรวยแบบเจเปกรถที่เห็นก็คือเป็นรถเช่าเนาะรถที่เคยทำคอนเทนต์มาซับดิบดีก็คือขายกินไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะต้องไปซื้อของเข้าบ้านหลาย ๆ ที่กันเพราะว่าของบางที่อย่างเช่น Asian Supermarket หรือว่าร้านเอเชียต่างๆ Trader Joe เขาไม่มีส่ง Trader Joe not ship at the house, right?
No.
Yeah ก็ก็คือร้านที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะเป็นร้านที่เขาไม่ส่งตามบ้านอย่างเช่น Walmart กับ Amazon Fresh ที่เราสามารถกดสั่งได้เนี่ย ของบางอย่างเราก็ยังไม่ซื้อภายในวันนี้เนาะเราก็จะเก็บของที่เราต้องไปถึงที่ต้องไปซื้อเอง ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปไหนกันบ้าง แล้วก็มาส่องราคากันว่าของที่เราซื้อราคาประมาณเท่าไหร่กัน
งั้นเราไปกันเลย
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
เราถึงร้าน Burmese Food แล้วเข้าไปข้างในกันค่ะ
ไป เข้าไป Daddy Follow Onki please. She can't open the door. นากี้เขามาหยิบกระเป๋าเล็กวัน
ซื้อคันนี้ไหม
คอนเน่ซื้อค่ะ ที่บ้านหมดแล้วหยิบได้เลย
คันนี้อยู่ตรงไหน
อ้าวคอนเน่อยู่ตรงไหนหาซิ Daddy help Onki find Cornet please. ว้ายคอนเน่หมด กี้คอนเน่หมด
อยากหนูชอบพี่คนนี้
โอ้ยเดี๋ยวค่อยหาที่อื่นนะลูกปะหากินอย่างอื่นก่อนต่อปะ
What exactly are you wanting to get here?
ปลากระป๋อง
Wow. Ping pong ball.
ไม่ใช่ปิงปองนั่นมันปิง Look like you like ping pong show ฮะ
แม่ต้องซื้อนี้ไหม
In Patel.
อะไรคะ
ต้องซื้อนี้ไหม
อะไรอะลูก
ปลาหมึก
ปลาหมึก ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
Baby, baby, how much?
ซื้อเถอะ
ซื้อเถอะ <laughs> องกี้ looking for ปลากระป๋อง Let's go get ปลากระป๋องไป
Anki, what's pack a
Fish bag.
Fish bag.
Fish in the can the mackerel fish
ปลากระป๋องแล้ว
Uh.
ฮะ
เออปลากระป๋องแล้ว
ใช่แบรนด์ที่แม่ซื้อหรือเปล่าไหน หยิบให้มาให้แม่ดูซิโอ้ยถูกแบรนด์ด้วย ตาสามแม่ครัวไป เหมือนพูดเหมือนได้ค่าโฆษณาเลย หยิบอีกค่ะ เอาอีก เอาอีก เอาไปสี่อันเลย เพราะว่าจีน่าเราไม่ได้มา
ได้เลยเก็บไว้เซลได้เลยเก็บไว้เซลไปเลย
Song. No.
วันนี้มีข้าวต้มมัด มีล่าหยิบข้าวต้มมัดลูก มีขนมถ้วยด้วย แต่ว่ากินแต่ข้าวต้มมัดแล้วกัน
เขาต้องมาดูไหน
Sticky rice with taro taro อันนี้มัน with กล้วยนี่ใช่ไหมไอเนี่ย with banana
ไอ้หนู แม่หนูจะเอานี้ด้วย
ห้าเหรียญ ได้สี่อัน Sticky rice with banana สี่เหรียญ อันนี้ก็ห้าเหรียญอ่ะเอาไปด้วยกี่อ่ะ ถือไหวไหม ถือไม่ไหวอ่ะไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วระวังลูก ค่อยๆไป อันนี้ใบแมงลักหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ พี่นาลีอันนี้ใบแมงลักปะคะ ใช่ปะเย้ ได้ใบแมงลัก สองเก้าเก้า สามเหรียญเด้อ
จะเอานี้
ไม่เอา หยิบทุกรอบเลยอ้วน ไม่ต้องมาแลบลิ้นใส่เลยนะคะนี่แน่ไส้กรอกอีสานไหม
It's the sausage sign.
อีสาน sausage yeah
You like how I thought about it, but then I got it, right?
อ่าฮะ
Is this the same flavor?
Um let me see. This one is วุ้นเส้นอ๋อ this is
And then what's this?
ไม่ได้จะ the same.
That's ไส้อั่วไส้อั่ว is from north of Thailand. It's like have like uh, seasoning more than that.
Mommy, why is this a Is it different?
But this is what we got last time.
Yeah, different. Uh, um, this like kind of pork.
And I'm saying, what's the difference with this?
This one is different.
This one have um
Daddy, this one is different.
glass noodle. Yeah, it's different, Onki. This is no glass noodle. ไส้กรอกอีสานแพ็คหนึ่งนะคะ ทั้งวุ้นเส้นแล้วก็ไม่มีวุ้นเส้น โอ้ยห้าเก้าเก้าค่ะ เจ้าของร้านตะโกนมาบอกด้วย หนังหมูก็มีนะคะ ถ้าใครอยากทำแหนมเอง
หนูชอบทุเรียนแต่หนูแค่ชิมแล้วมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
ทุเรียนแพ็คเท่าไหร่คะพี่นาลี
ทุเรียนที่ไหนเปรี้ยวจ๊ะสามห้าจ้ะสามกล่องร้อยหมอนทอง
สาม อ๋อ
แล้วก็พวงมณี
โอ้โห มีหลายแบรนด์ด้วย You wanna smell it?
หอม
หอม
<laughs> ดมหรือยัง ยังไม่ทันถึงจมูกเลยหอมแล้ว
หอม หนูเคยกินหรือยังลูก
แต่ข้างในมันมีอะไร
ข้างในมันมีเม็ดจ้ะ
เป็นทุเรียนค่ะ มันเป็นผลไม้ค่ะ หนูไม่เคยกิน
แม่ปากกาหนูอยู่ไหน
เป็นเอามาก เป็นเอามาก อาการหนัก Yes. Gee, what you get?
I did.
Did you ask Daddy?
I can get some this.
What is that?
Like jelly? Onki, we have a lot of jelly at the house, okay?
Yeah, we, we have lots of jelly.
มิล่าเอาออก มิล่า
No.
กี้เอาออก ดาด้าท้อใจแล้ว กี้เอาออกหน่อยนะคะ ที่บ้านมีมีเจลลี่เยอะแล้ว โอเค ถ้าหนูไม่เอาออกวันหลังแม่ไม่แม่ไม่มาพามานะ เพราะหนูไม่ฟัง ถ้าที่บ้านไม่มีแม่ให้ซื้อ โอเค แต่นี่ที่บ้านเรามีแล้ว โอเค โอเค
แต่มันไม่มี
ไม่ที่บ้านเรามีเยลลี่อันอื่นไงลูก แล้วเย็นเนี้ย อันเนี้ยแม่ยังไม่รู้ว่าหนูจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเยลลี่ที่บ้านเราหมดเราค่อยมาซื้อโอเค
ไม่
โอเค ถ้าเผื่อไม่ฟังเราไม่ซื้อแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ ซื้อตะเท่านี้แล้วกลับบ้านเลยไม่ไม่ซื้ออย่างอื่นแล้วนะคะ เพราะหนูไม่ฟังเราไปอีกหลายที่เลยค่ะ โอเค เก็บขึ้นได้ไหมคะ โอเค thank you so much. Can you help me take it up?
I'm working on my camera skills because Mommy Prim sometimes gets mad because I'm not very good at it.
แม่โลก
That's annoying, Dustin.
โลก Hello, Bob.
You better put that in the video too.
Hello.
No, I will
โล
cut it all.
ก
Sticky rice, please. Sticky rice, please.
A sticky rice.
Here, sticky rice. ข้าวเหนียวแหมบะฮู้บ่
This one.
No, yeah, that one, yeah.
This one.
Yes. Oh, free candy again. Did you say thank you, Onki?
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยๆก่อน
ขอบคุณค่ะ
มืออยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ขอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
I just got strawberry.
สตรอเบอรี่ lollipop
I think you like strawberry
อร่อยไหมคะ
a lot.
หนูชอบไหม
Onki, what's strawberry in Thai?
Strawberry.
Is this Thai accent?
Yeah, Thai accent. <laughs> ค่าเสียหายร้านแรกนะคะ
ค่าเสียหายร้านแรกแล้วก็แล้วองกี้ไปไหนต่อคะ
อันนี้คือผู้รับผิดชอบค่าเสียหายค่ะ
ใช่ครับ
ยาดิ
อันนี้อะไรจ๊ะ
กูกล้วยกับเอ่อข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเหนียว ข้าวต้มมัดจ้ะ
ข้าวต้มมัด
อือฮะ
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นคือพันจ้ะ พันทอง
พันทอง
อือฮะเอาไว้ใส่ทอง
อ๋อ
อ๋อ
ปัญหาเลยที่บ้านไม่มีทองด้วย
Ongi, Ta Ta Tong Sound.
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ไม่ใช่แล้ว
ได้สีแดง
องกี้ say thank you and bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่
ที่ไอ
ขอ
ะ
ดอก
บคุณค่ะ องกี้ขอบคุณค่ะไหว้ด้วยค่ะพี่
ที่ไอดอก
เออ
อะไรคะ
ที่ไอดอก
Give me a job.
บ๊ายบาย
Come on.
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเสร็จแล้วจะไปร้านที่สองกัน
โอเค ไปขึ้นรถค่ะ
ขอกินนี้ตอนนี้ได้ไหม
เออ ไปกินบนรถเร็วๆ โอ้ยห่วงกินกี้รถอยู่ไหนลูก หารถไม่เจอแล้วไป ร้านแรกกับร้านที่สองห่างกันประมาณ สิบสอง นาทีเด้อ Let's go.
Oh God.
What?
Oh God, they have plants outside. Oh God. Oh God. We're gonna be here forever and spend a lot of money.
Yeah, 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 yeah.
Oh God.
Overacting.
Yeah.
Wow, perfect parking.
Front row. Just for you, because I love you.
อ่าฮะ ได้ที่จอดรถดีเวอร์คือจริงๆเรามี plan ทำคลิป Trader Joe แบบ แน่นๆ จุกๆ อยู่เต็มคลิปเลยนะ เพราะว่าของใน Trader Joe คือดีงาม
And I got first, and I got front row parking.
น่า รักมาก อือฮึ
Just for you.
อือฮึ ด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยคนก็จะเยอะมากเนาะเราก็จะโชว์ของให้ดูเฉพาะของที่เราซื้อภายในวันนี้
What's on her face? <laughs>
วุ่นวายไปหมด หลายเหตุการณ์ภายในหนึ่งคลิป โอเค Are you ready องกี้
My wait. I wait. I to do this.
โอ้ยขี้ให้แห้ง Are you ready?
The best wait.
อ้าว ไม่ได้ไปสักที
Wait.
Are you ready?
Wait.
Ready.
Yeah, I ready.
You ready like this?
<laughs>
Say let's go.
Let's go.
ไปค่ะ องกี้คือชอบที่นี่มากนะคะ เพราะว่ามีรถเข็นเด็ก นี่รถเข็นสองคันไปเลยจ้า
No.
มิรา no no please เดี๋ยวดอกไม้เขาช้ำลูก ไม่เอานะคะ
อยากอยากซื้อต่อมา
อ๋อยดาดาเพิ่งให้ดอกไม้เองค่ะ ที่บ้านยังไม่เหี่ยวเลย เดี๋ยวรอเหี่ยวก่อนเนาะ โอเค
โอเค
โอเค สวยงามมากทิวลิป What you got, Onki?
Sausage.
Sausage, okay.
Fire.
ที่ Trader Joe's ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของแบรนด์ที่ทำตีแบรนด์เขาเลยถุงเถิงอะไรของเขาคือทำโลโก้ของเขาจะน่ารักทุกอย่างเลย มุมไหนก็คือน่ารักหมดเลยนะคะใน Trader Joe's
Need to buy some green.
Grape, are you sure you eat it?
No.
No, <laughs> no, why we need to buy it? Yeah, no, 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 hold on, hold on.
I I buy some green.
You will eat it?
No.
Oh, no, no, if you don't eat, don't buy it. Okay?
I will eat.
That's a lot of grapes on said.
Okay, that's a lot.
My favorite.
Which one?
Gooseberry.
อ๋อ gooseberry ที่ไทยเรียกว่าอะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้วอะแต่ที่นี่ gooseberry เนาะนี่ปกติไม่ค่อยเจอนะ baby corn สดอะที่นี่มีด้วย ราคาก็ตามนี้เลยเห็นไหมแกป้ายเปยแพ็กเกจที่เนี่ยก็คือจะมีความน่ารักน่าใจเวอร์
I'm gonna buy a big water to drink because it's not that expensive.
To what? To drink today?
Yeah,
อ๋ อ
it's not that expensive.
Alkaline water นะคะ แต่ถ้าเป็นแพ็คๆเลยอ่ะจะถูกกว่าซื้อเป็นขวดๆแบบนี้นะ ราคาไข่นะคะ สิบสองฟอง
B B
สองเหรียญห้าสิบงี้ แต่ว่ามันก็จะมีถ้าเป็นออร์แกนิกเนี่ยก็อาจจะแพงกว่า อันนี้ก็คือโหลหนึ่งก็ราคาประมาณเท่าตัวเนาะ Yeah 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 อ๋อ อัน เนี้ยถูก
I mean, like twenty-four.
แค่สามเหรียญหกสิบเก้าเป็นออร์แกนิกด้วย สิบสองฟองเหมือนกันเด้อ จริง ๆ ดาด้าเอาขึ้นรถไปแล้วนะคะ แต่ว่าต้องให้ดาราท่านหนึ่งยก องกี้เอาไข่ขึ้นรถค่ะ ไข่สีเขียว ไข่สีเขียวขึ้นรถ โอเค เบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวแตก
Okay. It's like Trader Joe's brand of the, the Tigers, the Frosted Flakes.
อ๋ อ the
And it's only two forty-nine. So I think we should try this.
What you want, that one or this one?
Six.
โอเค เรียบร้อย ตัดสินใจไปแล้ว
What if you got this instead?
She said she want that.
I want the other one.
โอเค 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 sorry <laughs> แต่น่าจะเอาอันนี้ <laughs> ก็ต้องไปเอาด้วย จึ๊น
So this is like concentrate.
อ่ะฮะ
So it's like ten dollars,
อ่ะฮะ
but this makes it makes like three liters of, of coffee.
That is big. อ่าฮะ อ่าฮะ
Yeah, so I think it works out being cheaper. So I'm gonna get this.
Yeah.
Sounds like something, Daddy, like a cheeseburger burrito.
Again.
<laughs>
Cheeseburger burrito.
อันนี้ก็คือเป็นของสำเร็จแบบของพร้อมทานนะคะ
Cheese burrito.
น่ากินเด้อ สแกนให้ดูคร่าวๆ
My cheese burrito.
Sorry.
Cheese burrito hamburger.
Okay, <laughs> cheese burrito hamburger. I really love packaging here.
แม่ตุ้ย
Everything is really cute.
แม่ตุ้งจุยแม่ตุ้งจุย
อะไร
ตุ้งจุย
เอามาดุกดุยอะไรตรงนี้เล่าสี่เหรียญนะคะ สิ่งที่daddy ชอบ แกดู
Mommy.
packaging แต่ละอันคือ so cute cute. Why you have to change?
Because these expire way later.
<laughs> Yeah เวลาซื้อของต้องดูวันหมดอายุด้วยนะคะ
Go.
หยิบแหลกนะคะ daddy
Daddy, me to buy the
ราคา
No, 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 no.
ป้ายยังน่ารักเลยอ่ะ ป้ายบอกราคายังน่ารักเลยอ่ะ มีความเขียนมือ
What's that?
Dada, this meat stuff is look really good.
Salmon. Yeah, I know.
น่ากินมากเลย ถ่ายรูปจะน่ากินเลย
But I have but I have a personal chef at the house, so
What you have?
I have a personal chef, so I don't really have to uh you know.
Is she beautiful?
Tomato.
Is she beautiful?
Absolutely.
Okay, what you say?
I let I buy some tomato.
What kind of tomatoes were
That's not tomato, that's pepperoni. She said she think this one is not tomato.
I can.
Oh, no, that's pepperoni. Oh, salami.
I can get a pepperoni.
It's salami.
No, we don't have plan to cook pizza yet. We buy it when we want to cook pizza, okay?
I cook pizza.
You know, last time we cook, you not eat only.
Okay.
ความชีสต่างๆนะคะ
There you go. All right, put over there.
Can I get one?
You want to get a piece of cheese? I'll give you a piece of cheese. Here, sweetie.
Say,
You welcome.
oh, sorry. Hold it, hold it tight, okay?
It's higher. I like it.
You like it?
No.
<laughs> What is that cheese?
It tastes like spaghetti.
Really?
Go try that.
Okay.
I can have this.
อ่ะพี่ come on go เก็บพุงหน่อยลูก พุงตุ่งไป
It's like mini baguettes.
<laughs> So cute.
I'm getting this
Get what?
mushroom ravioli.
Oh, ravioli. ราคานะคะ ราคาไม่แพงเลยของแก ราคาดือ
Because this is like one of the most popular things at Trader Joe's.
Really?
Yep.
Okay, let's try. How much is it?
four forty.
Okay. Thai green curry จ้า
It's chocolate. You can try it at the house.
หน้าตาก็ ดู green curry อยู่นะ
Put it in there. Come on.
Is this
What is that?
mini pancakes?
Yeah, sure.
ได้ เนี่ย
All right, you want? All right, come on. This is like McDonald's hash brown, and it's only two forty-nine for all these.
Uh-huh. Okay. Hash brown นะแจ๊นะแจ๊ Maple syrup นะคะที่ดึง
We can
ซื้อแพนเค้กเราจะไม่มี maple syrup ได้ยังไง
Considering I've already,
syrup เออ
I already ate all these, I'm gonna need another of these.
Yeah. ดาด้าชอบมาก เออ หาเจอแล้วนี่ อันนี้ดาด้ากินแบบวันเดียวหมดอะ
These, the like mini cones.
Mini cone พ่อลูกเขาชอบกินไอติมกันมากเวอร์ นี่ก็คือราคา Daddy, this one is so cute.
Get it.
You want this?
Yeah.
This is like one of their best sellers every year too. I've never tried it, so I'm gonna try this.
แม่หนูเหนื่อยหนูยัง
Okay. Best seller here.
We'll have to do a, yeah, we'll have to do a review.
แม่หนูยังนั่งในรถฉันนี่
Okay, Daddy, she wanna get on the car and I have to take care of this. ใครบอกมีลูกแล้ว happy happy มากค่ะ happy happy จริงๆแหละเออ ไม่เถียง happy ใครบอก happy เราก็ happy ข้าวหอมมะลิที่นี่ไม่ต้องกลัวอดตายนะคะ หาซื้อไม่ยาก ที่นี่ก็มีทุกที่มีหมดแหละเนี่ย From Thailander องกี้ Why you get that waffle? <laughs> She get everything here.
แต่ไอ้แกว่า
Get it. I'll eat it if she doesn't eat it.
Okay.
This is that sunscreen that I read was actually pretty good.
Uh-huh.
It's S P F forty,
Uh-huh.
and it's like the uh, like the Goop that's really expensive, like thirty dollars.
Uh-huh. ดาด้าบอกว่าอันนี้มีคนรีวิวไว้ว่าเป็น dupe ของ Supergoop เลยแต่ที่นี่แค่เก้าเหรียญเอง ดังนั้นเราก็เลยจะซื้อไปลองกัน
ที่
ว่าอะไรนะ ทำไมซื้อช็อกโกแลตทีไรต้องกระซิบที่หูตลอดเลย ไก่ที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ อันนี้เนื้อหน้าอกแบบมีหนัง อันนี้จะแพงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เขานิยมกินกันเนาะ ก็คือเป็นน่องเล็กแล้วก็ปีกเล็ก ครึ่งโลก็ประมาณสี่เหรียญ เป็นแบบลอกหนังแบบนี้มันก็จะแพงกว่า อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหน้าอกแล้วก็ไม่มีกระดูก
Could I interest you in maybe a cup of tea and some crumpets?
<laughs>
Some British style crumpets?
Are you British?
Yeah. Also, one other thing. I just realized why that stuff expired so quickly.
อ่ะ อ่ะฮะ
I just realized Trader Joe's doesn't put any preservatives in any of their bread.
อ่ะฮะ
And it just says over there, it's like, put it in the refrigerator or the freezer. Don't leave it out because it goes bad really quick.
โอเค
Stupid.
Yeah ครั้งที่แล้วก็คือดาด้าซื้อไปลาขึ้นแป๊บเดียวก็ลาขึ้นนะคะ ไม่ได้อ่านคำเตือนเขา รอบนี้ก็เลยต้องมาซื้อเพิ่ม โอเค อะไรนะลูก พีโอเคคำว่าปวดพีอีกแล้ว อะไรอ่ะ ดูความทางเข้าห้องน้ำห้องใจ ยังน่ารักเลยแก น่ารักไปหมด
How much do you think it was?
Um, one hundred thirty?
one eighty seventy-eight.
Oh, one eighty
I think give me sticker.
What?
I give sticker.
Can you show me? องกี้ได้สติกเกอร์ทุกรอบนะคะที่มา แล้วที่นี่เขาก็จะไม่ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เขาก็จะมีถุงแบบนี้ให้ด้วยเด้อ ถุงกระดาษดีงาม
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไปเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จากที่ Trader Joe มุ่งหน้าเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตก็ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะคะ หวังว่านี่จะเป็นที่สุดท้าย เพราะหิวข้าวมากแล้ว ตะกี้ดาด้าบอกว่าจะกินแฮมเบอร์เกอร์ไหม แบบแวะแบบร้านฟาสต์ฟู้ดแถวนี้ไหมก็เลยแบบไม่เอา ไม่เอาไม่กินจ้า ยอมอดจ้า รอไปทำกับข้าวกินเองที่บ้านแซ่บกว่าเด้อองกี้ก็คือรู้หน้าที่มากนะคะ ต้องเอารถเข็น เอ้าทำไมมาแต่ตัวล่ะ อ๋อเอาคันนี้โอเค ก็ว่าวิ่งมาทำไม
เอาเอารถฉาอะไร
อันเล็กที่นี่ไม่มีค่ะลูก ไม่มีรถเข็น baby เนาะทำอะไรอะลูก ทำอะไร
ไอมี
พี่เป็นนักมวยอะลูก ดาด้ากับองกี้ชอบกินไข่เจียวแหนมมาก ราคาก็คือ
มามี
สี่เหรียญ
มามี
องกี้ one more just in case
Yeah, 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 yeah.
<laughs> ที่นี่ก็จะมีผักบุ้งจีนขายด้วยนะคะ แต่เขาจะมัดให้อย่างนี้เลย
เอาอีกไหม
ผักชีลาวที่นี่หาไม่ยากนะคะ เนี่ย มัดหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่เก้า เหรียญ ผักชีที่นี่จะไม่มีรากนะคะ ราคากำหนึ่งก็ ศูนย์จุดสี่เก้าเหรียญอากี้ใส่ถุง
ให้ยาบอกมาอาบอก
โอเค
Yeah.
กี้กี้มันช้ำลูกกี้ช้ำช้ำไว้ค่ะคะน้าฮ่องกงนะคะ
Yeah.
พาวหนึ่ง
บอกองค์ที่เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณครึ่งโลเนาะสองจุดเก้าเก้า เหรียญค่ะ
Get this because I want green curry.
ว่าอ๋อมะเขือเปราะนะคะ เพราะว่าดาด้าจะกินแกงเขียวหวาน มะละกอนะจ๊ะ ที่นี่ไม่แพงมาก ครึ่งโล หนึ่งจุดสี่เก้า เหรียญ วันนี้มีเงาะด้วย เงาะถุงหนึ่ง แต่หน้าตาไม่น่ากินเลย สิบแปด เหรียญ ใบมะกรูด วันนี้มีใบมะกรูดด้วย เนี่ย ถุงหนึ่ง
และพูมา
ถุงนี้ก็ สองจุดเก้าเก้า เหรียญ ปลานิลนะคะ เตรียมทอดพร้อม สามสี่ ตัวนี้ หกจุดสี่เก้า ก็คือพาวหนึ่ง สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ ยีวันปลาทอด
ไอ้คืออะไร
ปลานิลค่ะ
คนนี้
เย้ มีปูขายด้วยเด้อ
แม่ให้ปูตายแล้ว
ปูเขาอยู่มานานแล้วค่ะ เขาก็ต้องตาย
ให้แม่อยู่นะแล้วแล้วแม่ตายอ่ะ
<laughs> เย้ เอาไปเก็บไว้ ไป เอาเป็นหมวกซะแล้ว กี้เดี๋ยวของเขาหล่นไม่เอากี้ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวของเขาบุบ เอาไปเก็บค่ะคนเก่งไป
เอาเป็นบัว
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อสเต็กเนาะ
I think both of those look great.
Yeah, look at it. How much per pound?
Ten ninety-nine.
ten ninety-nine per pound.
Do you have pork belly? Do you do crispy pork?
Pork belly? Uh, I think we have one pack, but I will cook something else, so I think we should buy more.
Okay.
You wanna shoot yourself?
No, because I don't know what it's.
<laughs> Pork belly นะคะ เอาไว้ไปทำหมูกรอบ ดาด้าองกี้ชอบกินหมูกรอบมาก พาวหนึ่งก็ สี่จุดหกเก้า
What are you gonna do with that?
This
Yeah.
ขาหมู
You do it with feet?
ขา is mean leg. It's called kaki.
But that's not leg, that's feet.
Yeah, but they I eat kaki. It mean feet.
Uh,
อ่าขาหมูจ้า ไปจ้า พอดีเขาเอาหมูสามชั้นชิ้นใหม่มาเรียงนะคะ เราก็เลยเอามาเปลี่ยน เพราะว่าชิ้นนี้มันเริ่มละลายแล้ว เปลี่ยนชิ้นใหม่จ้า จังหวะดีมากเลย ฉันกำลังสู้กับเจ๊สองคนนี้ในการแย่งหมูใหม่ เจ๊โดนฉันแน่ I have to fight with Chinese lady to get a best ball.
uh, go back. Go, run, run. Go, run back there. Don't tell me what to do. Run. On you go.
พี่
อันเลยไป
What you want to do?
อะไรได้ใช่
โอเค let daddy find you. ล่าสุดพ่อลูกเล่นซ่อนหากันแล้ว
Where could Onky be? Oh, where's Onky? Where's Onky?
ราคากะทิที่นี่นะคะ ก็ สี่ร้อย มิลลิลิตร หนึ่งจุดสี่เก้า Put in your handbag first. นั่นอันนั้นไม่เอาค่ะ เอาอันนี้
ไม่
ฟังมากเลยลูก ปลื้มใจลูกเชื่อฟัง นี่ องกี้ชอบกิน
Mommy knows what you like, baby girl.
ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแบบนี้ก็คือสะดวกดี
No, no, no. This one.
หวาน เค็มกำลังดี
Get this one.
อ่ะเกียร์
แม่ชอบนี้
Look.
องกี้ trust mommy you like this brand.
ยิ้มยิ้มด้วย
เชื่อเหลือเกินน้ำตาจะไหล น้ำมะพร้าวต้องแบรนด์นี้นะคะ แนะนำดีมาก หอมมาก อร่อยมาก กี้กี้ช่วยแม่ถือนี่หน่อยค่ะ ปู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 ไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต ราคานะคะ ปูไทย
อันนี้ซื้อไปเก้าสี่เหรียญค่ะ แม่อยาก
เก้าสิบเอ็ดจุดสองสองเหรียญนะคะ
แม่อยากกินนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งกี้ เดี๋ยวไปกินที่บ้านลูก A lot of food ฮะ
Uh, yeah.
<laughs> เต็มหลังรถเลย อันนี้ของบางอย่างเราก็ถ่ายลงกระเป๋าที่เป็น frozen bag แล้วนะ กระเป๋าเก็บความเย็นเรียบร้อย What are you doing?
I'm just getting the taco. Relax. Go ahead. Uh, let me get the double crunch pizza with ground beef.
อะไรนะคะ
เดี๋ยวขอทา
And the taco deal on the three
โค
ได้
beef, but can I get
ด้วย
ค่ะได้ค่ะ
crunchy not?
ทาโก้คาบาน่าค่ะ
ป้านา
เออ เลี้ยวออกปุ๊บก็เจอร้านนี้อยู่ข้างๆนะคะ แล้วคือหิว ก็เลยเลี้ยวปั๊บสั่งจุปีจุปีเลย โอเค หลังจากนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะกินเออซื้อทาโก้นี้กลับบ้านไปกินกัน เพราะว่าจากนี่ถึงบ้านก็ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็ได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับราคาอาหารที่นี่กันเนาะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะอ้วน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบา
The Rocket บ๊ายบาย
ย กับล็อก เก็ตด้วย
Bye bye.
โอเค
You like it?